สวัสดีครับผมพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมนะอยู่กับผมป๊อปปี้แป๊บนะครับผมวันนี้จะพามาตีผึ้งนะครับผมนะพร้อมแล้วนะครับผมขอแต่งตัวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมนะแต่งชุดนิดหน่อยเดี๋ยวโดนต่อยหน้าปูดหน้าบวมเดี๋ยวหมดหล่อพี่หน้าตายิ่งไม่หล่อแล้วนะครับผมนะพร้อมแล้วขอตัวเวลาไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมไปกัน มาครับพี่ๆ เตรียมตัวอุปกรณ์แต่งตัวกันแม่แต่งหล่อสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวหมดหล่อเดี๋ยวหมดหล่อ โดนเข้าไปเดี๋ยวหมดหล่อนะครับ ใส่หลายๆชั้นนิดหนึ่ง ครับ ชิว ใครนะครับผมนะที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะครับผมนะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อ นะครับผม นะเป็นกำลังใจนะครับผมนะมาไลฟ์สดบ่อยๆนะครับผม ครับ กับข้าวเย็นนะครับผมนะหากับข้าวเย็นผึ้ง นะครับผม หากับข้าวเย็นให้แม่สักหน่อย ครับใส่ชุดนะครับผมพร้อมแล้ว ไอ้สีไอ้สีไอ้สีมาเบิ่งคลิปเด้อคิดฮอดคือเก่าเด้อไอ้สี ครับ ห่วยคือมาซุกยากเนาะเกิบนี่บัดนี่ พร้อมแล้วลุยกันครับพี่ ลุยลุยลุยสักนิดหนึ่ง อึ๊บ ผลงานวันนี้ครับผมนี่พี่ สวยเลยครับผม นี่นะครับ งานวันนี้นะครับผมนะสวยๆพี่ 4-5 รังนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผมนะยังไงขอบพระคุณมากนะครับผมนะพี่ๆนะครับผมนะที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดติดตามช่วงด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะมาไลฟ์สดนะครับผมวันนี้ ขอตัวหนีฝูงบินต่ำก่อนนะครับผมไม่ไหวแล้วพี่ แม่เยอะเหลือเกินนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม